สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ ดิฉันอาจารย์เจี๊ยบความประภาเป็นพิธีกรนะคะ และวันนี้ค่ะเรามีแขกพิเศษนะคะ ไม่เอี่ยมถอดด้ามเลยนะคะ กับสมาคมของเราค่ะ คือนะคะขอแนะนำอาจารย์แม่หมอเบญเน้นรักสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะทางสมาคมเราก็ยินดีต้อนรับอาจารย์แม่หมอเบญเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพี่เขินพี่เรียกน้องเบญได้ไหมคะ พี่ขอเรียกน้องเบญนะคะ
ได้เลยค่ะเรียกน้องเบญก็ได้ค่ะ
ค่ะ อาจารย์เบญเนี่ยนะคะ จะมาเปิดคอร์สพิเศษให้กับทางสมาคมของเรานะคะ ที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ ชื่อคอร์สอะไรนะคะอาจารย์
ก็จะเป็นในส่วนของวิชาเลขศาสตร์ประยุกต์นะคะ
ชื่อวิชาไปเลยว่าเลขศาสตร์ประยุกต์นะคะอาจารย์คะมันประยุกต์ยังไงคะ
ค่ะ คือจริงๆมันจะเป็นการรวมของหลายๆศาสตร์มานะคะแล้วก็อันเนี้ยเอามาใช้ในส่วนของการใช้แบบเหมือนใช้ประกอบอาชีพได้เลยนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าเราสามารถดูในเรื่องของเบอร์โทร
อืม
ดูในเรื่องของเลขที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็เอาไปวางเบอร์แบบว่าเลขทะเบียนรถอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะอาจารย์เองก็จะชำนาญในเรื่องการวางเบอร์เป็นอาชีพอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปกติก็จะทำประจำอยู่กับเครือข่ายโทรศัพท์ต่างๆด้วยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ เจ้าหนึ่งค่ะ ค่ะอาจารย์ก็จะถนัดกับทางด้านเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ
เบอร์โทรศัพท์นี่เป็นหลักเลยค่ะ
เป็นหลัก
เพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนใช้โทรศัพท์กันหมดนะคะก็จะใช้โทรศัพท์แบบตลอดเวลาแทบจะไม่มีใครปิดเลย
ค่ะ และมันเป็นอะไรที่มันเปลี่ยนได้ด้วยใช่ไหมคะเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
มันเปลี่ยนได้ คือคนเราอ่ะคนเดิมๆก็จะดึงดูดเลขเดิมๆเข้ามานะคะนะมันจะมีการแบบแล้วเบอร์โทรเนี่ยจะแบ่งได้เป็นงานเป็นเงินเป็นรักคือมันบอกได้ทุกเรื่องอยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ คือการเรียนเลขศาสตร์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปเป็นอาชีพที่จะทำเงินให้กับตัวเองได้เยอะเลยนะคะ
ทำรายได้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะเลขศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยนะคะเมื่อกี้ที่บอกว่าประยุกต์มาจากหลายๆวิชาอาจารย์พอบอกเป็นไอเดียนิดนึงได้ไหมคะว่ามันวิชาอะไรบ้าง
จริงๆแล้วอะค่ะมันก็จะมีทั้งพูดง่ายๆว่ามันก็จะมีทั้งตัวเลขของศาสตร์ไทยจากโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเนาะแล้วก็จะมีตัวเลขที่แบบว่าการจับคู่ดาวต่างๆที่เราก็จะเห็นกันตามอินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ะ ค่ะ คู่ดาว ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บอะเราก็จะไปดูกันตามที่ตัวเลขของศาสตร์ตะวันตกด้วยนะคะคือเราจะเอามาแล้วเอามาผสมมีการจับคู่กันซึ่งเคล็ดลับเนี่ยอันเนี้ยจะต้องไปอยู่ในชั่วโมงของการเรียนนะคะ
ค่ะ อืม นี่น่าสนใจมากเลยนะคะน่าเรียนมากเลยค่ะวิชาเลขแต่เป็นเลขศาสตร์ประยุกต์นะคะกับอาจารย์แม่หมอเบญเน้นรักอาจารย์ขาเน้นรักนี่แปลว่า คนที่มาเรียนเนี่ยวิชาของอาจารย์เน้นรักอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่หรอกค่ะจริงๆแล้วนะคะก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถดูได้ทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรักเผลอๆเนี่ยถ้าเกิดในตอนการเรียนเนี่ยนะคะเบอร์โทรเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ดูดวงคนอื่นๆได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ นี่ค่ะ
แน่ทั้งๆที่มีแค่เบอร์โทรมาให้อย่างเดียว
อาจารย์ขาแล้ววิชาที่น่าสนใจนี้นะคะจะสอนกันเดือนไหนดีคะอาจารย์
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันที่เดือนมีนานี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนี่ก็จะต้อง
ค่ะ ค่ะ
จองเข้ามาก่อนนะคะ
ค่ะ เราเริ่มพุธที่2ดีไหมคะอาจารย์พุธที่2ของเดือนมีนามันก็จะตรงกับวันที่10นะคะ 10มีนานะคะใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาทางสาขาบางขุนนนท์เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
02-044-9122 หรือถ้าใช้ดีนะคะโอ้โหวิชาที่ฮอตที่น่าสนใจอย่างนี้นะคะคนจะเข้ามาเยอะมากกลัวว่าที่จะเต็มนะคะ
ต้องสำรองที่นั่งไว้ก่อนนะคะ
ค่ะต้องสำรองที่นั่งแล้วจะให้ดีโอนเงินมาเลยค่ะบัญชีไทยพาณิชย์นะคะ 119-2-514-432 ชื่อคุณนิธิปรางพรามทองหนุนค่ะเธอเป็นแอดมินของทางสมาคมนะคะอาจารย์คะเราจะสอนกันวันพุธนะคะในเวลา 13 ถึง 14
ใช่ค่ะ13ถึง16 นะคะ
อ๋อค่ะ 13 ถึง 16 นะคะอ่ะ
ใช่ค่ะเราจะใช้เวลากันตกวันละ3ชั่วโมงเนาะ
ค่ะ 3ชั่วโมงเลยนะคะอาจารย์คะ
ใช่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะน้อยเกินไปอันนี้น่าจะเป็นเวลาที่กำลังดี
แล้วค่าอบรมเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
ค่าอบรมก็จะอยู่ที่เป็นคอร์สนะคะคือเราจะเรียนกัน4ครั้งนะคะครั้งละ3ชั่วโมงเนาะ
ค่ะ4 ครั้ง
ก็ตกที่คอร์สหนึ่งอ่ะก็จะ3,600บาทนะคะ
อาจารย์ เป็นราคาที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
น่าสนใจมากเพราะว่าธรรมดาสอนข้างนอกแพงมากแต่นี่เห็นว่าเป็นสมาคมเนาะ
เพราะว่า ค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่าสอนข้างนอกแพงจริงๆนะคะแต่ว่าพอมาเรียนกับเราแล้วเนี่ยนะคะแค่
แพงจริงๆค่ะ
3,600 แต่เมื่อเรียนจบแล้วก็จะได้รับใบวุฒิบัตรจากทางสมาคมของเราด้วยนะคะค่ะอาจารย์คะขอตัวอย่างนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีผู้สนใจสมมติว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เบอร์ 0816274128 นะคะเป็นเบอร์คนที่ดิฉันรู้จักเนี่ยอาจารย์ลองวิเคราะห์นิดนึงได้ไหมคะ
จริงๆแล้วอะนะคะถ้ามองตามเลขตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ต้องคอยแก้ปัญหาให้คนอื่นอยู่ตลอด
อือฮึ
เพราะว่าจะมีเรื่องคนงอแงอะไรเงี้ยอยู่รอบตัวเลยที่จะต้องมาคอยให้คนที่ใช้เบอร์เนี้ยคอยแก้ปัญหาแล้วพูดตรงๆว่าถึงแม้ว่าคนที่เป็นเจ้าของเบอร์นี้นะคะจะเป็นคนที่แบบพูดตรงหรือว่าจะพูดแรงอะไรยังไงแต่คนคนนี้บอกได้เลยว่าแค่ปากร้ายแต่ใจดีแน่นอนนะคะ
แค่แบบร้ายใจดีโอ้โหแม่นมากเลยนะคะอาจารย์ค่ะงั้นคนคนนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงไหมคะ
เหนื่อยค่ะก็เห็นคู่สมพลอะเนาะมีเลข74อยู่นะคะแต่ว่าเหนื่อยตรงเนี้ยแต่สำเร็จไหมก็สำเร็จแน่นอนเพราะเราก็จะเห็นด้วยความเป็นคู่ธาตุตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ
อืม เหนื่อย อืมค่ะค่ะก็น่าสนใจมากนะคะงั้นหวังว่า นะคะ ใครที่อยู่ว่างๆนะคะ มีเวลาในวันพุธตอนบ่ายนะคะ ก็อย่าทิ้งเวลาให้มันไร้ประโยชน์นะคะมาเรียนกับอาจารย์เบญดีกว่านะคะ
นะคะ
ชื่อก็น่ารักเลยอาจารย์แม่หมอเบญเน้นรักนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยไปเปิด Facebook ดู
จะสามารถเจอได้เลยค่ะ search ชื่อแฟนเพจ Facebook นะคะแม่หมอเบญเน้นรักนะคะ
ภาษาไทยเนาะ
ภาษาไทยเลยจำง่ายๆเขียนง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ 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 แล้วก็ท่านที่ดู YouTube ครั้งนี้แล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนๆของท่านจะได้สนใจในวิชานี้นะคะ อาจารย์คะ
ได้เลยนะคะเพราะว่าการเปิดสอนเนี่ยคือตอนนี้ใช้เวลาบอกเวลาแบบไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวแต่ก็จะมีคอร์สถัดๆไปอีกนะคะแต่ว่าตอนนี้เราบอกได้ด้วยเวลาที่ไม่เยอะเนี่ยเพราะเราก็ต้องจำกัดจำนวนคนด้วย
ค่ะ แต่ก็เยอะนะคะอาจารย์ตั้ง3ชั่วโมงนี่เหนื่อยเหมือนกันนะคะ อาจารย์เยอะนะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าเราบอกเวลาไม่เยอะไงเราใช้เวลาเราจะเปิดกันมีนานี้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ที่ใช้เวลาจำกัดอย่างเงี้ยเพราะเราก็จำกัดจำนวนคนที่จะเข้าด้วยนะคะยังไงรีบจองเข้ามานะคะ
ค่ะ แต่ว่าเวลาสอนเนี่ยอาจารย์ใช้เวลาสอนเนี่ยเต็มที่เลยนะคะตั้งแต่บ่ายโมงจนกระทั่งถึง
เต็มแม็กมาก 4 โมงเย็นค่ะ
4โมงเย็นเนี่ยหลายชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ในเวลา4ครั้งนะคะ ก็ในโอนเงินมาได้เลยนะคะ 3,600 หรือถ้ามีใครสงสัยอยากจะคุยส่วนตัวกับอาจารย์เบญได้ไหมคะ
ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะในช่องทางแฟนเพจ Facebook นะคะชื่อแม่หมอเบญเน้นรักค่ะเป็นภาษาไทยเลยนะคะก็สะกดตามนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ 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 อาจารย์จะไม่บอกเบอร์โทรของอาจารย์ใช่ไหม
เบอร์โทรนะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์
ค่ะ
094-289-5161 ค่ะ 61
5161 โอเคเดี๋ยวพอไปเรียนแล้วเราจะได้รู้กันว่าเบอร์นี้เป็นอย่างไรนะคะก็น่าจะมาเรียนมากเลยนะคะ
นะคะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์แม่หมอเบญเน้นรักมากนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วก็หวังว่าผู้ที่สนใจนะคะ อย่าลืมจองกันเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ